เชียร์สนั่น พระเอกรุ่นน้องคนนี้อาจจะได้เล่นคู่ อั้มในละครเรื่องใหม่ปีหน้า ขอพระเอกคนนี้เล่นคู่อั้ม เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงตลอดกาลเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับอั้มพัชราภา แถมเธอยังมีสัญญาใจกับทางช่อง 7ทำให้แฟนคลับได้เล่นละครอยู่เรื่อยๆ แม้ว่าจะเป็นปีละเรื่องแต่สร้างเสียงฮือฮาอยู่ตลอดกาล ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา 24 ธันวาคม 2565 ต้นปีหน้าอั้มเตรียมมีละครให้ได้รับชมกันอีกเรื่อง อย่างเสน่ห์นาง แต่จะใช่ละครเรื่องนี้หรือไม่ ต้องมารอติดตามกัน นอกจากนี้ แฟนๆ ยังลุ้นให้อั้มได้เล่นประกบคู่กับพระเอกสุดฮอต อย่างจิน จินนะ นวรัตน์อีกด้วยค่ะ สำหรับอั้มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี 2540 โดยการประกวดมิสฮักได้รับรางวัลชนะเลิศ มีผลงานชิ้นแรกคือแสดงมิวสิกวิดีโอ ไม่ใช่คนในฝันของต้นอาภากร และละครมณีเนื้อแท้ คู่กับคงกระพันสุริยะ ออกอากาศทางช่อง 7 สี HD